สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปแอวงานฤดูหนาวที่ลำพูนนะครับ เร็วไปชมคลิปกันเลยนะครับ มาครับ มาครับ ออกนะครับ
เฮ้ยวัยรุ่นหน้าแฝงแน่ดีๆด้วย
เออ
ใหญ่เดินล้มไม่เหมือนกัน
โอ้ย
เด็กเดินล้มเจ็บเดียวก็ลุกขึ้นได้
อ๋อนี่เหรอ
ผู้ใหญ่เดินล้ม เราให้ทากันฟรีๆห้านาทีให้หลัง พี่น้องจะเดิน
อันกี่บาทพี่
อันละสามสิบครับ
เออเล่นอย่างไรครับ
อ่าเดี๋ยวนะ
ทำงานเกินเวลา นั่งนานๆยืนนาน
อ่านว่า
จะทำให้เส้นมันยึด เอ็นมันตึง ลุกนั่ง
ตัวต้นไหนครับพี่
ตัวละสามสิบบาทครับ
อ๋อกองอ่ะ
อ่า แล้วก็
บริเวณที่ปวด นวดตามเบาๆ อย่าไปนั่งดูยืนดู นั่งดูยืนดู โรคมันไม่หายนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาลองทาน้ำมันงาดี
โอเค
ครับ
เดี๋ยวกราฟิกเดี๋ยวแวะมาเนอะ
ครับผมได้เลย
อยู่ที่เก่าก่อน
มาไปไหนมาไปไหนครับผม
อยู่นี่เนาะ
ครับผม
สุขภาพที่ดีไปฝากลูกหลานกันนะคะ ปวดตรงไหน
โอ้ว่าคาราวานนะครับผม โอ้ของแต่เอาน่ะ
ของแต่เออ เออ รู้ปะเลย
เอ๊ะ
โอ้
เฮ้ย ตัวน้อยตัวน้อย เออหน้าเพจซะแล้ว
อ่านจบเหรอ
เนาะ
โอ้เนี้ยปูดเด้อ
ยังยังจะกินตกโลเหรอ
<laughs>
ลูกจะหรอ
โอ้ นี่ว่าว่า ร้านขนมโบราณนะเพื่อนนะ ขนมดังในอดีตนะเพื่อน นี่สีมีเหรอ แดงเหีย โอ้โห หอยทอดครับผมช่ำๆครับช่ำๆโอ้ช่ำๆช่ำๆช่ำๆห้ามขาย
โอ้ฮ้อนด้วยว่ะฮ้อนด้วยว่ะ
โอ้ยอ่ะ
มีสลับตัวละ
เป็นผู้ ประกาศเองนะครับ คนต่อไปผู้โชคดีได้รับพัดลมตั้งโต๊ะนะครับท่านนายอำเภอมอบแห่งหนึ่งรางวัลครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะขนาดสิบสองนิ้วนะครับ คุณโกวิทนะครับมาจากตำบลป่าซะ อำเภอเมืองลำพูนเรียนเชิญเลย
ช่วงตั้งแต่เวลาสองทุ่ม
อาการเพื่อนนี่ซื้อมาร้อยเด้อเดี๋ยวไปลุ้นรถ
นะครับก็ขออนุญาตจัดโปรพิเศษ นะครับสำหรับห้าสิบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเวียงเจดีพัทยาครับ
ท่าน แรกนะครับนับจากนี้ไป เป็น อีก เป็น อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่อยากจะเปิดโอกาสให้กับทุกท่านสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับจำนวน
อ่าได้แน่ได้แน่
ล็อกตา
แค่
เออ
ห้าสิบท่านนะครับอุดหนุนจำนวนสิบบาทได้รับ
ขอบคุณครับนะครับ
ได้รับบัตร
เออ โอ้โห เอาไปนรกเครื่อง
หนาวลำพูนเลยไหมอ่ะ
ชอบด้วยอ๋อ
อ๋อ
ก็ได้เอ้ย
คนบอกว่ามาจับ
ได้ถ้วยเออ
ก็เลยแวะ
น้องหมายเลขใดได้รับตำแหน่งนี้นอกจากเงินรางวัลแล้วยังจะได้เข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับถ้าพร้อมแล้วน้องหมายเลขหนึ่งไปเลยนะครับดอกละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับนะครับเมื่อท่านซื้อหกดอกครับนะครับท่านจะซื้อได้ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคะแนนนะครับเป็นคะแนนที่จะให้กำลังใจสำหรับน้องๆพร้อมกันนั้นนะครับถ้าน้องๆท่านใดนะครับได้รับตำแหน่ง Popular Vote ครับจะได้เข้ารอบโดยอัตโนมัติพร้อมกับการคัดเลือกของท่านคณะกรรมการอีกห้าคนนะครับนั่นก็คือจะได้เข้ารอบหกคนฝ่ายชายหกคนฝ่ายหญิงนั่นเองครับต่อจากนั้นนะครับท่านคณะกรรมการก็จะคัดเลือกให้เหลือเพียงสามคนเท่านั้นครับที่จะได้รับการประกาศผลให้ได้รับตำแหน่ง Smart Boy and Girl พร้อมทั้งรองทั้งสองอันดับและจะได้เป็นตัวแทนของเยาวชนจังหวัดลำพูนในการเข้าประกวดครับ To be Number One Idol ระดับภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ป้ายไฟอยู่ไหนครับเมื่อกี้เห็นป้ายไฟป้ายไฟอยู่ไหนเอ่ยกดไฟหน่อยครับกดไฟหน่อยเร็วมาแล้วครับ ดับเบิลยู เจ ดี เวียง เจ ดี ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณนักเสียครับจากส่วนบุญโยมธรรมลำพูน เกิดแล้วนะครับทางเครื่องเสียงนะครับก็จะหยุดโดยอัตโนมัติแต่ช่วงนี้เราอยากจะขอพักเบรกนะครับความเครียดบนเวทีกันก่อนกับเสียงเพลงเพราะๆนะครับทางด้านทีมงานของเรานะครับพักเบรกกันก่อนนะครับนะครับครบแล้วทั้งหมดนะครับยี่สิบห้าเยาวชนคนเก่งของจังหวัดลำพูนของเรานั่นเองครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ
หมายเลขสี่นะจ๊ะไปกันต่อนะสิบห้า หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้าหนึ่งห้านะจ๊ะด้วยดีด้วยดัว
โอ
หมายเลข้สิบห้า
อันเดียวเอาเลยครับเอาเลยครับ
หมายเลขเจ็ดนะจ๊ะไปกันต่อนะหมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสี่
อ่าหนึ่งดอก
หมายเลขยี่สิบสี่
โดนโดนโดน
ยี่สิบสี่สองสี่นะจ๊ะด้วยดีด้วยดัว หมายเลขยี่สิบสี่นั่งก่อนได้เลยจ้า
อ่าโอ้อ่าเอาโดนโดนเด้อ
หมายเลขยี่สิบสี่
โดนโดนโดน
สินค้ารางวัลใหญ่ตัวใหญ่คุณน้องคุณพี่นั่งก่อนได้เลยแวะก่อนได้เลย
เอ้ ย อะไรอ่ะไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวค่อยเลือกก็ได้คุณพี่นะเล่นต่อก่อนให้อีกสักรอบหนึ่งนะอย่าเพิ่งหนีกัน
อ่าได้โดเรมอนนะครับผมรอบนี้
นะรางวัลใหญ่เหมือนเดิม
อ่า โอ้
เล่นหน้าไปได้ค่ะนั่งก่อนได้เลย
อ่าบอลได้ไป
ไอโอบบังสองดอกเลย
รับบัตรมาใหม่จะนั่งนะคะลูกค้าหน้าร้านนะคะเล่นรอบนี้หาที่นั่งได้ เล่นรอบนี้หาที่นั่งก่อนแจกตัวใหญ่แจกตัวใหญ่นะรางวัลใหญ่เลือกได้หมด สามใบสี่สิบนะจ๊ะสิบสองยี่สิบสี่ไปกันต่อค่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามยกมือลูกค้าใหญ่เลือกได้หมดนั่งก่อนนั่งก่อน สามใบสี่สิบสิบสองใบร้อย นะคะที่นอนได้ตุ๊กตาได้ท็อปเปอร์ได้ นะคะสินค้าไม่มีโชว์เลือกได้หมดเลือกได้หมด นะคะกินคนเดียวเป็นคนเดียวเท่านั้นนะรางวัลใหญ่เลือกได้หมด รอบนี้นะคะลูกค้าเข้ามาใหม่นะคะกติกาตามป้ายมองป้ายสักนิดสี่ลูกติดกันตรงไหนก็วิ่งได้นะจ๊ะ
อ่าอินโดนีเซียนี่ อ่าเบอร์สิบห้านะแซวนะครับ ยิงให้ดาวหายไปนะครับจะได้ตุ๊กตานะครับเลือกได้ถึงล้านแล้วครับ โอ้ แบบปูดสักกามหมดสิทธิ์ครับผม
ใช่ไหมลูกค้าเพิ่มบัตรใช่ป่ะ
บ่ได้
อ่ะเคลียร์ทางนี้ที่เพิ่มบัตรใช่ไหม
เออ
มาล่ะ
สามใบสี่สิบสิบสองใบร้อยเพิ่มบัตรใช่ไหม
ไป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 เกมอื่น อ่ะเข้าไปถ่ายได้ก่อน เข้าไปถ่ายได้ก่อน อ่าแล้วเด้อเพื่อน นี่เข้าบ้านผีนะครับ ไอ้ยาบอ เอ๊ะ ครับเพื่อนนี่บรรยากาศของงานละปูนนะครับผมเจอแมวได้นะครับจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับผม คลิปนี้ลาก่อนนะครับเพื่อนสวัสดีครับ
หมายละสาวบาทครับสาวบาทเท่านั้นเอง วันนี้มีตังค์แค่สาวบาทสามารถกินจระเข้กันได้แล้วนะครับ
เอ้ยเพื่อนได้นี่สามสิบบาท <laughs> เอาไว้ไปเล่นครับ